ลาเต้ค่ะ คาปูชิโน่นะคะ flat white ค่ะ มัคคิอาโต้ แล้วก็พิคโคโลค่ะ เมนูต่างๆนะคะ เขาแตกต่างกันยังไงที่นี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ที่หน่อยจะมาแชร์นั่นก็คือหลายๆคนเลยค่ะ มีคำถามเข้ามานะคะว่า เมนูต่างๆนะคะเขาแตกต่างกันยังไง ทีนี้เมนูที่เราสงสัยกันนะคะ หรือว่าความแตกต่างของเมนูเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ หน่อยก็ขอแนะนำเป็นเอสเปรสโซ่ก่อนนะคะ เอสเปรสโซ่เนี่ยก็คือเป็น base พื้นฐานของเมนูต่างๆอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้หน่อยก็จะมาสกัดช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ เป็นแก้วแรกนะคะ แล้วก็เมนูอื่นๆเลยค่ะ อย่างเช่นลาเต้ค่ะ คาปูชิโน่นะคะ flat white ค่ะ มัคคิอาโต้ แล้วก็พิคโคโลค่ะนะคะ ทั้งหมดนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้หน่อยก็จะมาทำทุกเมนูเนี่ยตรงนี้ค่ะ ให้ดูเลย แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูวัตถุดิบของเราก่อนค่ะ วัตถุดิบของหน่อยนะคะ วันนี้หน่อยจะใช้เป็นนม Milk and Me ค่ะ ก็คือตัวนี้เลย steam นมได้ง่ายค่ะ แล้วก็มีความหอมอร่อยนะคะ เวลาเรา steam นมออกมาแล้วค่ะ ก็จะมีความแบบหอมๆหวานๆมันๆนะคะ รับรองเลยค่ะ steam ออกมาได้แล้วนะคะ จะได้นมรสชาติแบบนุ่มๆนะคะเราก็ไปเริ่มทำเมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะ หน่อยก็จะทำเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตออกมาก่อนค่ะ หน่อยก็จะใช้กาแฟค่ะหนึ่งช็อต ดึงน้ำกาแฟออกมาหนึ่งออนซ์นะคะ อันนี้ก็คือเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ อ่า ก่อนชงทุกครั้งเลยค่ะ ต้องไล่น้ำออกก่อนนะคะ เอสเปรสโซ่ร้อนนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นแก้วหนึ่งช็อตแบบนี้นะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เอสเปรสโซ่ช็อตของเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะ ก็จะมีชั้นครีมมาสวยๆแบบนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ทีนี้ค่ะ เมนูต่อไปค่ะ เราก็จะไปทำคาปูนะคะ กับเมนูคาปูลาเต้นะคะ พร้อมๆกันเลยเนาะ หน่อยก็จะทำทีเดียวนะคะ สองแก้วค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมนมกันก่อนเนาะ สำหรับนมที่เราเตรียมนะคะ เราก็จะเตรียมมาประมาณให้พอกับขนาด สอง แก้วนะคะ pitcher ที่หน่อยจะใช้ก็จะเป็น pitcher ขนาด หกร้อยซีซีนะคะ ซึ่งเป็น pitcher ขนาดใหญ่ค่ะ เราก็จะใส่นมนะคะ ไปประมาณสัก สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ หรือถ้าเทียบเทียบเท่าก็คือประมาณจะงอยตรงนี้นะคะ เนาะ เราก็จะได้มา สอง แก้วพอดีค่ะ พอเตรียมนมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกาแฟค่ะ เราสามารถที่จะทำกาแฟนะคะ แล้วก็ steam นมค่ะ ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้อุณหภูมิของกาแฟหรือว่านมที่เรา steam อะค่ะ มีการลดลงนะคะ เราจะทำไปด้วยแล้วก็มันจะได้เสร็จพร้อมกันนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเราทำสองแก้วพร้อมกันปุ๊บเนี่ย หน่อยก็จะใช้เป็น bucket สองช็อตนะคะ หรือว่าไว้สำหรับทำสองแก้วพร้อมๆกันนะคะ จะเป็นน้ำไหลสองทางแบบนี้เนาะ คาปูกับลาเต้นะคะ หน่อยก็จะเลือกใช้แก้วนะคะ เป็นแก้วขนาด หก ออนค่ะ ซึ่งทั้งสองแก้วนะคะ มีคนละรูปทรงกันค่ะ แต่ของเขานะคะก็จะมีขนาด หก ออนเหมือนกันนะคะ อ่า กดสองช็อตนะคะ เราก็มาดูสายกาแฟค่ะ ถ้าเกิดว่าสายกาแฟของเรานะคะ สวยแบบนี้แล้วค่ะ เราก็หันมา steam นมได้เลยค่ะ ซึ่งนมที่หน่อยจะ steam นะคะ หน่อยก็จะมีการดึงฟองออกมาด้วยค่ะ เพราะว่าหน่อยจะได้มีการทำคาปูชิโน่ด้วยนะ หน่อยก็จะดึงฟองขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะ กาแฟของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำมาเคาะอากาศออกนะคะ ก็หรือไล่อากาศออกนั่นเองค่ะ อ่า ต้องมีการวนๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ฟองนมนุ่มๆนะคะ พร้อมที่จะทำเมนูแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำคาปูก่อนนะคะ คาปูชิโน่ค่ะ สิ่งที่แตกต่างเลยนั่นก็คือการที่เราใส่ค่ะ น้ำนมนะคะ น้อยๆ แต่เราเน้นฟองเยอะๆค่ะวันนี้นะคะหน่อยก็จะมาเทเป็นพื้นฐานนะ เพื่อให้เห็นความแตกต่างค่ะ ว่าเราใช้สัดส่วนเท่าไหร่บ้างเนาะ หน่อยก็จะเทไปค่ะ กะไปประมาณสักครึ่งแก้วนะคะ ก็คือเราจะไม่เน้นน้ำนมนะ แต่เราเน้นเป็นฟองแทนนะคะ พอได้ประมาณครึ่งแก้วค่ะ เราก็หยุดไว้นะคะ แล้วก็ตักฟองขึ้นมาเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า เน้นฟองนะคะ ตักฟองลงไปเลยค่ะ เวลาคนทานคาปูชิโน่นะคะ ก็จะมีความแบบมีหนวดติดอยู่ตรงริมฝีปากนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะโรยด้วยผงโกโก้นะคะ หรือว่า cinnamon นั่นเองค่ะ แต่สำหรับเมืองไทยแล้วค่ะ ผง cinnamon จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะคะ จะเป็นผงโกโก้แทนเนาะ อ่า เอาพอประมาณนะคะ เอาพอแบบสวยงาม เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคาปูชิโน่นะคะ ต่อไปค่ะ ลาเต้นะคะ ลาเต้ของหน่อยค่ะ ก็จะเติมนมนะคะ หรือว่านมที่เรา steam ร้อนแล้วค่ะ มาเกือบเต็มแก้วเลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะ สำหรับลาเต้นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เราก็เทเอาก็ได้นะคะ แต่คนที่เทอะค่ะ ก็ต้องมีทักษะในการเทด้วยนะ เพราะว่าเทไปบางทีเราอาจจะได้ฟองเยอะ นะคะอ่ะทีนี้ค่ะ ลาเต้เราก็จะตักฟองนะคะ เติมลงไปค่ะ ลาเต้ค่ะ เขาจะมีฟองประมาณนึงนะคะ แต่เขาจะไม่ได้เน้นฟองเยอะมากเท่าไหร่ค่ะ เขาจะมีความแบบหนาของชั้นฟองนะคะ ประมาณนิดเดียวค่ะ เนาะ อันนี้ก็คือลาเต้นะคะ เขาจะเน้นนมนะคะ เป็นส่วนใหญ่ ความเป็นลาเต้เนาะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราเริ่มอาร์ตเป็นนะคะ เราก็มาเล่นโดยการใช้ปากกาลาเต้ได้นะคะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายที่หน่อยใช้ทำมาหากินอยู่ทุกวันนะคะ เป็นลายง่ายๆค่ะ แต่สวยกินใจอยู่ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูคาปูกับลาเต้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างของเขานะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูมัคคิอาโต้ค่ะ แล้วก็ flat white นั่นเองนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำสองแก้วพร้อมกันอีกแล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของแก้วที่เราใช้นะคะ เราก็จะมีขนาดที่จะไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่าทั้งสองเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่ปริมาณค่ะ ใส่น้ำนมนิดเดียวค่ะ แล้วก็ความแตกต่างของเขาก็จะคล้ายๆกับพวกลาเต้นะคะ flat white ค่ะ ก็คือเขาย่อส่วนลงมานะคะ น้ำนมน้อยกว่าลาเต้ค่ะ แล้วก็จะมีฟองนมน้อยกว่าลาเต้ค่ะ อันนี้ก็เราก็จะเรียกว่า flat white นะคะ ส่วนมัคคิอาโต้ค่ะ เราก็จะเอาช็อตกาแฟแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาโปะฟองนมหนึ่งช้อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทั้งสองเมนูนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ หน่อยก็จะทำสองแก้วพร้อมกันเหมือนเดิมนะคะ โดยที่หน่อยก็จะใช้กาแฟสองช็อตเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราแบ่งออกมาเป็นข้างละแก้วนะคะ เมนูนี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นแก้วนะคะ ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วที่หน่อยจะมาทำมัคคิอาโต้นะคะ จะมีขนาดประมาณสักสามออนได้ค่ะ หรือว่าสี่ออนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแก้วขนาดใหญ่ไปค่ะ มันอาจจะทำให้น้ำกาแฟของเราค่ะ ดูน้อยลงนะคะ เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแก้วขนาดสี่ออนนะคะ ก็จะมี เอ่อ ไว้ใส่นมนิดนึงได้ค่ะ เนาะถ้าเกิดว่าในเรื่องของแก้วนะคะ เราก็หาแก้วให้เหมาะกับเมนูด้วยก็ดีนะคะ กดสองออนเหมือนเดิม อ่ะ ระหว่างนี้นะคะ ช็อตกาแฟของหน่อยก็ได้นะคะ เราก็จะมา steam นมค่ะ แต่สำหรับสองเมนูนี้นะคะ หน่อยก็จะ steam นมเป็น pitcher เล็กนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นนมมากนะ เราจะเน้นนมนิดเดียวนะคะ อ่า ทั้งสองแก้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนมที่หน่อยทำออกมาค่ะ ก็ไม่ได้แบบดึงฟองเหมือนคาปูชิโน่นะ แต่เราต้องการแบบฟองนิดเดียวนะคะ เอาแบบบางๆนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันมีฟองอากาศใหญ่ๆอยู่ค่ะ ไล่ออกนะคะ ทำให้น้ำนมเป็นครีมแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เมนูแรกนะคะ เอ่อ เมนูนี้นะคะก็คือมัคคิอาโต้ค่ะ หลายคนคิดนะคะว่ามัคคิอาโต้ค่ะ เขาจะทำยังไงนะคะ โดยปกติแล้วทั่วไปค่ะ มัคคิอาโต้ค่ะ เราจะใส่ฟองนมไปแค่ช้อนเดียวค่ะนะคะ ประมาณนี้เลย อ่ะ เราก็อาจจะเน้นฟองที่มันเนียนๆนะคะ ปึ๊บ ใส่ลงไปเลยค่ะ ช้อนเดียวเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาเคียโต้ค่ะ ที่เราสงสัยกันมากๆเลยนะคะ ว่ามีวิธีทำยังไง ส่วนในเรื่องของไซรัปนะคะ ความหวานค่ะ ก็อาจจะเป็นลูกค้านะคะ ที่จะต้อง fix มาเนาะว่าเขาชอบแบบไหนนะคะ หรือว่าต้องการฟองนมมากกว่านี้ไหมนะคะ เมนูต่อไปค่ะ นั่นก็คือ flat white นะคะ flat white ก็คือเราจะเน้นน้ำนมนิดเดียวนะคะ คล้ายๆกับลาเต้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าน้ำนมน้อยกว่านะคะ แล้วก็ฟองนมนิดเดียวค่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ฟองนมบางๆค่ะ เบาๆ ตอนที่เราตักฟองนมเนี่ยค่ะ สามารถติดน้ำนมได้นะคะ ฟุบลงไปนะคะ อ่ะ อีกสักนิดนึง อ่า เสียดายค่ะ แก้วที่เราใช้นะคะ เป็นแก้วแบบทึบนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วแบบหนาเราก็จะเห็นชั้นของนมได้นะคะ อ่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเมนูพิโคโลค่ะเอ่อ เป็นเมนูที่หน่อยไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ แต่หน่อยก็หาความรู้มาให้ค่ะ เขาก็จะมีสัดส่วนที่คล้ายๆกับ flat white นะคะ เขาเป็นภาษาของอิตาลีนะคะ เขาจะมีความหมายว่าเล็กหรือว่าน้อยนั่นเองค่ะ หรือว่าแบ่งสัดส่วนให้เล็กลงนะคะ นั่นก็คือเขาจะเป็นลาเต้ค่ะ แต่ว่าเป็นลาเต้ที่มีขนาดแก้วเล็กลงมานะคะ เนาะ อ่ะ เราก็มาทำกันเลยค่ะ หน่อยก็จะทำแก้วเดียวนะ หน่อยก็จะสลับมาหนึ่งช็อตนะคะพอเราดูสายกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเตรียม steam นมค่ะ หน่อยก็ steam เป็นแก้วเล็กค่ะ เพราะว่าหน่อย steam แก้วเดียว พอทำเป็นลาเต้นะคะ หน่อยก็จะไม่ดึงฟองนะ แต่ว่าหน่อยก็จะ steam นมให้เขาวนๆแบบนี้นะคะ จนกว่าจะร้อนจนจับไม่ไหวนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า องศาค่ะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าพิโคโลลาเต้ของเราเนี่ยค่ะ จะมีหน้าตาเป็นยังไงทีนี้ค่ะพิโคโลกับ flat white นะคะ หน่อยต้องบอกว่าเขาจะมีรสชาติที่คล้ายๆกันมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปชิมแล้วอาจจะ เอ้ย มันก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่แปลกนะ นะคะ อ่ะ ในส่วนของพิโคโลนะคะ หน่อยก็จะใส่น้ำนมมาประมาณนึงค่ะ ก็คือเขาจะตามขนาดแก้วนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ฟองคล้ายๆกับลาเต้นะคะ นั่นก็คือมีฟองมากกว่า flat white แต่ว่ามีลาเต้ขนาดที่ย่อลงมานะคะ ให้เหลือสี่ออน อ่า ใส่ฟองได้ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วที่เราสามารถเห็นด้านข้างได้นะคะ เราก็จะเห็นขนาดของนมนะคะ เห็นชั้นของนมได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็คิดว่าทุกคนอาจจะคลายข้อสงสัยแล้วนะคะ ว่าแต่ละเมนูเนี่ยเขามีความแตกต่างกันยังไง ออกมาแล้วมีรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ หน่อยต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของแก้วด้วยค่ะ ว่าขนาดของแก้วเนี่ยเขามีขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันก็ต้องมีความสำคัญในเรื่องของรสชาติด้วยค่ะซึ่งแต่ละเมนูนะคะก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านค้าด้วยนะคะ ว่าเขาจะใส่มากหรือใส่น้อยให้เรานะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องด้วยของวัตถุดิบค่ะ นมที่เรานำมา steam นะคะ หรือว่าเมล็ดกาแฟที่เราใช้นั่นเองค่ะ ว่าเป็นคั่วของอะไร รสชาติจะแตกแขนงกันออกไปนะคะ แต่วิธีการทำค่ะจะคล้ายๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หน่อยก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ แล้วหน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเมนูดีๆนะคะ หรือว่าสาระดีๆแบบนี้นะคะ ได้เห็นกันก่อนใครเลยค่ะ หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับเมนูทุกๆเมนูนะคะ วันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ